ทำการขูดอย่างนี้ นำสูตรนี้น้ำยาของเราฉีดพ่นไปเลย มีประเภทของหนอนต่างๆมากินนะครับนำมาฉีดพ่นเลยนำตัวน้ำยาของเราชุดนี้ ฉีดพ่นไปเลยคลุมไปเลยนะครับสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนนะครับสวัสดีพี่น้องสมาชิกในกลุ่มเกษตรของพวกเรานะครับวันนี้ก็มาเจอกับสาระความรู้ดีๆในเรื่องของการเกษตรกันอยู่แล้วเนาะก่อนอื่นต้องขอสวัสดีปีใหม่นะครับ ขออวยพรให้เพื่อนพี่น้องเรานะจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับครอบครัวบุญร่ำรวยเงินทองนะครับ คิดสิ่งใดก็ให้สมสิ่งหวังปรารถนาเด้อวันนี้มาเจอในเรื่องของปลูกผักกินเองแล้วมีหนอนมาลงปลูกผักกินเองแบบปลอดสารไม่ใช้สารเคมีปัญหาของมันคือเวลามีหนอนมีแมลงมาลงมันจะเอาไม่อยู่เนาะมันจะไม่เหมือนเคมีนะครับเพราะฉะนั้นจึงจะมาแนะนำวิธีการ ฉีดป้องกันแมลงป้องกันหนอนวิธีการง่ายๆใช้สิ่งของที่มีอยู่ในบ้านของเรานี่แหละให้เกิดประโยชน์มากที่สุดนะครับไม่เป็นอันตรายกับต้นพืชของเราด้วยเนาะอยากรู้ไหมว่าอะไรไปไปดูกัน สิ่งนั้นก็คือเจ้าตัวนี้เลยนะครับสบู่ เพื่อนๆไปทำเก็บทำใช้ได้เลยนะ ประโยชน์เยอะมากนะครับนี่สบู่ที่ผมใช้ในสวนนะ ใช้สบู่กับน้ำส้มสายชู กับตัวนี้เป็นเออไม่ต้องแค่นี้แหละนะครับสองตัวนะครับตัวสบู่จะเป็นตัว ไปยึดเกาะและตัวกำจัดประเภทของเพลี้ยต่างๆนะครับเพลี้ยพวกนี้มันจะแพ้มันจะแพ้มันจะแพ้ฤทธิ์ของด่างที่อยู่ในสบู่นะครับตัวน้ำส้มสายชูมันจะเป็นกรดเป็นด่างเป็นกรดเนาะพอกรดสองตัวนี้มาผสมกันนะครับเป็นตัวกำจัดแมลงได้เป็นอย่างดีเลยเนาะมาเรามาเริ่มกันเลยนะครับ สบู่เราจะใช้ในปริมาณหนึ่งแล้วกันเอาเฉพาะปริมาณหนึ่งนะครับ ทำการขูดอย่างนี้ ไม่ต้องเยอะนะ นิดเดียวพอ แบบนี้ประมาณนี้นะครับต่อไปใช้เป็นน้ำเปล่า น้ำเปล่าจะใช้ประมาณครึ่งลิตรนะผมจะใช้นะ ผมใช้น้ำในบิ๊กเกอร์นี่นะ ต่อไปใช้เป็นตัวนี้น้ำส้มสายชูตัวน้ำส้มสายชูนะครับใส่ไม่ต้องเยอะนะ ใช้แค่หนึ่งช้อนชาพออัตราส่วนน้ำอยู่ที่ครึ่งลิตรนะ หนู ใส่เข้าไปหนึ่งช้อนชา ทิ้งไว้ให้ตัวสบู่เขาเริ่มละลายนะครับ ต่อไปเราจะนำมากรองเอา อ่ะเดี๋ยวทิ้งไว้สักพักหนึ่ง อ่ะหลังจากผ่านไปประมาณหนึ่งก็ ตัวสบู่เขาเริ่มละลายเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปเราจะนำมาใช้งานกันวิธีการใช้งานผมใช้เป็นวิธีการกรองนะครับ กรองก็ใช้เกินกรองแบบง่ายๆเลย ผ้าขาวบาง ปลูกผักปลอดสารควรจะมีผ้าขาวบางกับตะแกรงแบบผมนะ เทกรองไปเลย มันก็จะได้น้ำเท่ากับอัตราส่วนครึ่งลิตรพอดี แบบนี้นะครับ เห็นไหมง่ายไหมต่อไปใช้กับตัวนี้สเปรย์ฟอกกี้ มันสะดวกสบายไง ทำปุ๊บใช้ได้ทันทีนะครับ ไม่หมดก็สามารถใช้วันหลังก็ได้ ใส่เข้าไป เหมาะมากกับสายปลูกผักปลอดปลอดสารนะครับ สูตรนี้เราฉีดตอนเช้าตอนเย็นหรือฉีดปุ๊บเราก็เก็บมาล้างล้างน้ำก็นำสามารถนำมารับประทานได้แล้วนะครับ ไม่เป็นอันตรายกับต้นพืชของเราด้วย นี่เสร็จแล้วไปเราไปฉีดกำจัดแมลงกันใครปลูกสะระแหน่แล้วมีหนอนมีเพลี้ยมาลงกินยอดเคยเป็นไหมเนาะนำสูตรนี้น้ำยาของเราฉีดพ่นไปเลย ฉีดก็ไม่ต้องเยอะนะนิดเดียวพอนะครับ เนี่ย เราสามารถฉีดได้ทุกๆ สามถึงสี่ วันนะครับหรือว่าอาทิตย์ละครั้งก็ได้นะครับเพื่อป้องกันเนาะหรือว่าปลูกผักชีอยู่ มีประเภทของหนอนต่างๆมากินนะครับนำมาฉีดพ่นเลย นี่แบบนี้เลยจะเป็นประเภทของใบแมงลักนะครับใบกะเพราเนาะจะมีหนอนประเภทหนึ่งที่ชอบมากินแมลงประเภทหนึ่งที่ชอบมาเจาะบริเวณยอดทำให้ยอดของเขาเหี่ยวนะครับนำตัวน้ำยาของเราชุดนี้ ฉีดพ่นไปเลยคลุมไปเลยนะครับ ไม่เป็นอันตรายกับต้นพืชนะ เนี่ย ฉีดตอนเช้าตอนเย็นเราสามารถเก็บนำมานำมาล้างแล้วก็นำมารับประทานได้เลยนะครับไม่เป็นอันตรายต่อคนกินด้วย ผักกินใบฉีดได้ไหมฉีดได้นะครับฉีดไปเลย อันนี้ไม่ใช่หนอนนะเป็นน่าจะเป็น ขี้โคลนในทุกอย่างนกมันมาชอบมากิน ฉีดไปเลย อ๋อวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ เป็นสาระความรู้ดีๆนะครับนำมาฝากเพื่อนๆกัน หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนสมาชิกในกลุ่มของพวกเราไม่มากก็น้อยนะครับ ผมยังมีวิธีในการทำเกษตรอีกหลากหลายรูปแบบมากที่จะรอนำเสนอให้เพื่อนได้ดูกันนะครับ อยากรู้เรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาสอบถามกันได้ บางเรื่องที่ผมไม่รู้ว่าจะมีเพื่อนในกลุ่มของเราเนี่ยแหละช่วยกันมาตอบ โดยส่วนมากเพื่อนในกลุ่มจะเป็นประเภทของเกษตรกรแบบเต็มตัวแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เพราะฉะนั้นคำถามที่เพื่อนที่ถามกันมาก็จะได้คำตอบโดยตรงจากเกษตรกรโดยตรงนะครับ ประมาณนี้แล้วกันเนาะ เพื่อนๆถามมาว่าอยากได้ผ้าใบคลุม ผ้าผ้าอะไรนะ ผ้าใบคลุมหญ้า ผ้า ผ้าผ้าใบคลุมหญ้าเนี่ยเนาะ สามารถกดสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ที่ผมแปะไว้ให้ก็ได้นะครับ อ่ะเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับถ้าคิดว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมแชร์อย่าลืมแชร์ไปให้กับเพื่อนสมาชิกในกลุ่มของพวกเราเลยเนาะเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับวันนี้ขอตัวลาไปละ บ๊ายบายขอบคุณทุกการกดไลค์กดติดตามนะครับสวัสดีครับ